สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย แปลว่าเราจบกันไปแล้วใช่ไหมนะคะ ลมก็คือราศีตุลราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่เดี๋ยวหมอพิมพ์ใต้คลิปนี้นะคะ แน่นอนแหละดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวม คำว่าโดยรวมคือไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ตรงนี้เนาะ ธาตุลมมีทั้งตุลกุมเมถุนเยอะมากๆนะคะ ดูเป็นแค่แนวทางนะคะ ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลย ใบแรกของคุณคือ1ไม้เท้า1ทุกอย่างนะคะ คือการเริ่มต้นใหม่1เหรียญ1ไม้เท้า1ถ้วย การเริ่มต้นใหม่นะคะ ในที่นี้หมอไม่ได้บอกว่าต้องไปเริ่มต้นกับคนใหม่เสมอไป การเริ่มต้นรักตัวเอง นะคะ ตรงนี้นะคะ การเริ่มต้น การตื่นการรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง 4ถ้วยที่ผ่านมาเบื่ออะไรไหมคะธาตุลมเบื่อเนาะเบื่อเลยกับคนเจ้าชู้หรือกับคนที่ไม่ชัดเจนหรือคนที่ไปไปกลับกลับเดี๋ยววนไปเดี๋ยวหายไปผุบผุบโผล่โผล่เหมือนนินจานะคะ เดี๋ยวเขาก็กลับมา แต่ว่าความสัมพันธ์มันจะไม่คืบหน้าไง มันก็จะวนเวียนอยู่เช่นนี้ นะคะ บางครั้งความรักที่ผ่านมาเดทขึ้น คุณอาจจะจบกับใครมาแล้วก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ หมอขอดูให้ นะคะธาตุลมคนโสดมีเกณฑ์ได้พบความรักครั้งใหม่นะคะ แต่อันนี้หมอไม่ได้อ่านให้เยอะเพราะว่าหมออ่านหัวข้อนี้นะคะทีนี้หมอขอดูนิดนึง ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างของธาตุลมในหัวข้อนี้นะคะ ลมอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ราศีพิจิกลัคนาพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธนูลัคนาธนู บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วด้วย เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วคบกันมานานนะคะ สองดาบ ที่ผ่านมานะคะเขาช่างสับสนและลังเลเนาะบางท่านรักเพศเดียวกันนะคะรักและเก้าถ้วยเนี่ยเป็นรักซ้อนที่เขา เติมไม่เต็มไม่ว่าเราจะดีแค่ไหนก็ตามนะคะสี่ดาบ นะคะ แปดดาบ ควีนเหรียญนะคะ10ดาบเหนื่อยเนาะ เจ็บรู้สึก เหนื่อยในความสัมพันธ์ที่คุณ พยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะไพ่ keyword ไพ่ Six of Swords นี่คือคนที่เหนื่อยเพื่อผู้อื่นพายเรือให้เขานั่งบางทีไปฝั่งฝันแล้วเขาก็เดินจากไปบางครั้งบางสำรับนะบางสำรับมันเป็นคลื่นไม่รู้ผ่านนะคะเกาะกี่ลูกที่คุณพายเรือให้เขานั่งเขาไม่เคยใส่ใจไม่เคยช่วยเราพายไม่เคยหันหลังว่าเหนื่อยไหมมันเหมือนว่าเราดูแลเขาเอาใจใส่เขาฝ่ายเดียวนะคะ50ถ้วยหมอพูดไปแล้วเนาะบางท่านอาจจะอยู่เป็นแฟนแล้ว พูดเรื่องอนาคตแล้วหรือบางคนนะคุณเคยคิดว่าอยากจะเป็นอนาคตกับเขานะถูกไหมคะคนเราคบกันจะให้คบเล่นๆเหรอ The World นะคะคุณ move on กับคนนี้เป็นวงกลมหรือความรักอาจจะเป็นคนไกลต่างชาติก็ได้นะคะต่างศาสนาก็ได้นะ5ไม้เท้า คุณเคยเห็นไหม บางครั้งพวกคุณก็มีปัญหากันบ้างนะคนเราคบกันไม่มีปัญหาไม่มีนะคะ เพียงแต่มีเล็กมีน้อยหรือมีมาก หรือมีในสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ แต่กรณีบางคนมีฝั่งเช่น คุณพ่อ คุณแม่ หรือคุณเพื่อน คุณพี่ คุณน้อง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาวุ่นวายเรื่องของเรามากไปนะคะ 8ถ้วยเป็นสภาวะที่ความสัมพันธ์นี้คุณมูฟจากตรงนี้มาเนาะ ห่างออกมาหรือมีใครเดินจากความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณพยายามแล้วล่ะที่จะประคับประคองในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตรงนี้เนาะเหมือนเขาถือช้อยอยู่ในมือ The Devil มังกรลัคนามังกร ถ้าคุณไปเจอใครที่เขามีคนของเขาแล้วมีเจ้าของแล้วมองว่าคุณไม่อยู่ตรงนี้นะ หรือเรานี่แหละค่ะ นะคะ เป็นคนที่มาก่อน แต่เขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เขาแอบทำอะไรลับหลังเรา เขาเข้าหาเราเพราะผลประโยชน์ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะเจอคนที่ เข้าหาเราเพราะหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นทางด้านร่างกาย หรือบางทีทรัพย์สินหรือเงินทองหรือบางอย่างที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ บางคนทิ้งหนี้ทิ้งสินให้เราด้วยนะ ในความรักความสัมพันธ์ บางคนถูกปิดกั้นหรือมีกำแพงนิ่งเงียบกันไปหรือถูกบล็อกนะคะ ตรงนี้ด้วยเนาะ 3ถ้วยเนี่ยไม่ใช่ความสุขนะคะ <laughs> ถ้าเป็นไพ่ตรงพวกโยก10ดาบ7ดาบมากๆ Devil มากๆ เขาเรียกว่า third party นะคะ คุณเมื่อก่อนคุณเคยถือเขาไว้นะ คุณเคยรอ อันนี้พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะ มาดูกันธาตุลม นะคะ คนที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย เพราะอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเขา ห่างไปเขาไปทำอะไร หรือถ้าเขาไปเจอใคร เขาได้ดีมีสุขไหมนะคะ ตรงนี้นะ ในปักหลังสั้นๆนี้นะคะ เดี๋ยวปักหน้ารอดูใหม่ นะคะ The Moon ชาวมีนลัคนามีนเจ้าติกชาวตุลลัคนาตุล The Fool นะคะ คนคนนี้มีเรื่องต้องตัดสินใจเรื่องคิดอะไรบางอย่าง นะคะ ต้องเลือกอะไรบางอย่างไหนถือไม้เท้า นะคะ 1ไม้เท้านะคะ 2ไม้เท้า บางคนทำแต่งานหรือเปล่าคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งความห่างไกลหรือไม่ก็คือเหมือนเขายังไม่พร้อมที่จะมีความรักเท่าไหร่ The Fool นะคะ แปลว่าเหมือนเขามุ่งเน้นเรื่องหน้าที่การเงินกับการงาน action เรื่องงานการเริ่มต้นใหม่นะคะ มองหาโอกาสให้ตัวเองกับเรื่องเงินกับเรื่องงานเยอะมากๆนะคะธาตุลมคนคนนี้ ประเด็นแรกนะ ไนท์ถือเหรียญ นะคะ 3ไม้เท้านะคะ 5ถ้วย คิงถ้วย 6ไม้เท้า 1ดาบ Judgment 4ไม้เท้านะคะ ควีนเหรียญเนาะ 1ถ้วย อันนี้ถ้าหมอพูดถึงถ้าสมมุติว่าการที่เงียบนิ่งไปเนี่ย ถ้าเขามีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วสมควรที่เราจะต้องจบนะคะ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้ตัวเองดีกว่า หรือกรณีบางคนหมอมีนว่าถ้าเขาไปแต่งงานแล้ว หรือไปอยู่กับใครแล้ว หรือเป็นครอบครัวแล้วเห็นไหมคะ ไปเริ่มต้นนะคะ เป็นครอบเป็นครัวนะคะ ไปมั่นหมายไปอยู่กับใครแล้ว หมอมีนว่าอย่ารอเลยค่ะ จบเริ่มต้นใหม่เถอะนะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้บางคนที่หมอเห็นหนึ่ง ทุกคนอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้ง หมอมินว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ เพียงแต่เขาอาจจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะเนี่ยชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะเขาคิดว่าเนี่ยเขาก็เสียดายคุณเขาก็คิดถึงนะ เนี่ยมันมีแต่เรื่องงานบางกรณีนะคะเนี่ยอยู่ไกลได้ด้วย แตกต่างกันได้ด้วยหรือว่าไม่ก็คือโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานที่เดินทางเกี่ยวกับงานล้วนๆเลยคุณเห็นไหมไพ่มีแต่ไม้เท้าขึ้นมา แต่กรณีบางคนเป็นสภาวะที่อยู่ไกลกันหรือความสัมพันธ์ที่คุณปรับจูน หมอมินว่าเขาก็คิดถึงคุณอยู่ อันนี้นะคะ นะ หมอว่าเขาไม่ได้ไปมีใครอาจจะเป็นเรื่องงานถ้ากรณีนี้นะแต่กรณีที่เขาไปเริ่มต้นดีลเริ่มต้นคุยกับใครถ้าเขาไปมีครอบครัวแล้วเห็นไหมคะเขาอาจจะดีลกับเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนหรือคนที่คุ้นเคยกับเขา อันนี้นะคะหมอว่าก็ปล่อยเขาไปเถอะนะคะ ถ้ากรณีนี้นะแต่กรณีบางคนเกี่ยวกับงานนะมาดูกัน เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับธาตุลมบ้าง ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณก่อนดีกว่าเนาะนะคะ8ดาบมีใครที่รู้สึกอึดอัดอะไรไหมหรือเขาก็ยังไม่ได้มูฟไปไหนนะคะตรงนี้นะหมายถึงใจนะคะ บางคนอาจจะเป็นปัญหาอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนด้วยกันนะคะใต้สำรับก็เป็น5ดาบ บางกรณีไม่ใช่มือที่3เสมอไปนะคะหมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่ขึ้นมาอย่าบอกว่าธาตุลมตุลกุมเมถุน นะทุกคนจะมีแต่มือที่3บางคนอาจจะไม่ใช่ บางคนอาจจะเป็นปัญหาที่ทัศนคติไม่ตรงกันพูดตรงพูดแรงเกินไป นะคะหรืออาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณเพื่อน นะคะญาติพี่น้องหรือคนหมู่มากอะทำให้เราวุ่นวาย มันเลยอึดอัดเลยต้องถอยออกมาหรือเราด้วยล่ะค่ะพูดจากันตรงเกินไปก็ได้ นะคะตรงนี้นะถามแล้วเป็นยังไงอีกนะคะ ทำให้นิ่งนะคะตรงนี้นะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมมันก็คิดถึงอะนะคะ แต่ว่ามันมีการตัดสินใจบางอย่างคุณก็เป็น Empress ของเขาแหละ แต่มันการตัดสินใจบางอย่างที่ จะเป็นต้องเคลียร์บางสิ่งบางอย่างหมอมินว่าเขาก็สับสน เขาก็รู้สึกว่ามันมีหลายสิ่งหลายๆอย่างที่มันเป็นไปได้ยากมันไม่ใช่มันน่าเบื่อนะคะในสิ่งที่มันเหนื่อยมันทุกข์ใจ มันมีปัญหาในเรื่องไหนจะคนที่ คุยไม่รู้เรื่องไหนจะคนหมู่มากไหนจะตัวเราด้วยนะคะมีความรักที่ เป็นผู้ให้และได้รับไม่เท่าเทียมกัน อันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอขอดูถอดใจให้ก่อนนะ ตอนนี้เขาก็นิ่งเขาก็เงียบนะคะ หมอมินว่าถ้าคนแบบนี้เขาถูกใจใครยากตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตน นะเบื่อหน่ายอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง นะคะโฟกัสอยู่ที่ตัวเอง มาดูกันว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับธาตุลมบ้างอันนี้ในหัวข้อนี้นะคะ นะคะ ตกตำแหน่งความคิดเป็น8ไม้เท้านะคะถามว่าใจลึกๆอยากคุยกับคุณไหมก็อยากคุย ที่ผ่านมาหมอว่ามันมีความไม่เติมเต็มมันมีความที่ถอดใจถอยออกมาในความสัมพันธ์นี้นะคะใบแรกเลย8ดาบ รู้สึกอึดอัดอะไรนะคะ คิงเหรียญไพ่นี้คือไพ่แห่งการนิ่งการเงียบหรือมีอีโก้บางสิ่งบางอย่างนะคะ ไนท์ถือดาบมีปัญหาคำพูดคำจากันหรือเปล่าหรือตัดกันไปด้วยอารมณ์ที่ผ่านมานะคะ10ถ้วยนะคะหมอมินว่าเขาก็นึกถึงคุณอยู่นะนึกถึงว่าเราคุณกับเขาเคยอยู่กันเป็นสถานะแฟนหรือครอบครัวหรือไม่ก็ เขานึกถึงว่าคุณเคยทำให้เขาอบอุ่นนะคะตรงนี้นะแต่ความสัมพันธ์นี้ วิวนะคะ เขาบอกว่าถ้าพรหมลิขิตหรือโชคชะตามันใช่แล้วมันก็จะต้องหมุนกลับมาเหมือนกัน นะคะ เขาคิดอย่างคุณยังไงอันนี้ไพ่กระโดดออกมาหมอนึกว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะใจลึกๆอยากง้อนะอยากมีโอกาสอยากมาคืนดี นะคะ Magician นะคะใจลึกๆก็อยากวนกลับมา Temperance หมอว่าเขาก็ยังมีเยื่อใยกับคุณอยู่นะใจลึกๆนะคะตรงนี้นะ แต่ว่ามันห่างออกมาแล้วมันมูฟออกมามันมีความเคยพยายามต่อกันแล้วหลายรอบแล้วถ้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องทัศนคติหรือไปๆกลับๆมาหลายรอบหมอว่าเขาพยายามมาหลายรอบหรือเขาคิดว่าเราต่างคนต่างพยายามหลายรอบแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้ เขาบอกไม่รู้สิมีใครทำให้ความรู้สึกพังใจพังหรือไม่ก็ทะเลาะกันใหญ่โตไหมคะเนี่ย Judgment ไม่ว่าจะปลุกแค่ไหน Judgment คือสิ่งเก่าๆถามว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึงแต่มันกลัวว่ามันพังแล้วมันอาจจะไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าในความคิดเขา นะคะอาจจะต่อกันยากไหมแต่ใจลึกๆเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะคะตรงนี้เนาะดูไพ่ใต้สำรับมันเป็นความรักที่อาจจะเป็นเรื่องเงินทองหรือไม่ก็คือความรักที่ไม่เท่าเทียมในความรู้สึกนะคะ มาขอดู action นิดนึงนะอันนี้ในหัวข้อนี้นะคะ ที่เงียบนิ่งไปถ้านิ่งไปเงียบไปนานหมอว่าคุณก็น่าจะอยู่ได้แล้วคุณเป็น The Sun มีความสุขดีโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองแถมคุณนะคะมีเสน่ห์ด้วยนะแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะคุยกับใครหรอกเยอะแยะหรอกค่ะแต่หมอว่า คุณน่าจะโฟกัสเรื่องที่คุณจะทำช่วงนี้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองดีขึ้นสวยมากขึ้นเงินทองก็ดูดีหน้าก็เด็กลงนะคะ ไพ่มันขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงที่ดีของคุณนะคะ ทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะสั้นๆในปักหลังนี้ ในหัวข้อนี้นะคะจะเป็นเช่นไรของธาตุลม หมออ่านตามไพ่เลยนะใช่แล้วก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ มันก็ต้องหมุนเวียนมันก็ต้องเปลี่ยนไปตลอดนะคะถ้าไม่ใช่มันต้องจบนะคะชาว ธาตุลมนะคะที่รักเพื่อนๆน้องๆทั้งหลายมันก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ 6ถ้วยขึ้นมาอีกละ ทำไมไพ่หมอขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้นึกถึงสิ่งเก่าๆแวบขึ้นมานะคะ ตรงนี้แปลว่าช่วงนี้ดาวเดินถอยหลังนะ อาจจะเป็นคนเดิมๆนะคะ ที่กลับมาคุยกับคุณ มีโอกาสกลับมาคุย กลับมาวนกลับมาเวียนนะคะ ตรงนี้นะ ตัดไม่ขาด แต่ว่าตัวคุณนะคะ อยากได้อะไรที่มันมีความสุข และอยากได้อะไรที่มันสมหวังนะคะ ประสบความสำเร็จ เราไม่อยากเห็นไหมคะ The Moon กับ The Sun เห็นไหมคะ The Moon คือความมืด ความเศร้า ความทุกข์ มันเหมือนเรามองไม่เห็นอนาคตกับคนคนนี้ กลับมาก็ไม่ชัดเจน ส่วนเราอยากจะมีความชัดเจนกับตัวเองแล้ว อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ทีนี้คุณเลือกเองนะ หมอว่าจะมีวนๆเวียนๆกลับมาสำหรับบางคน นะคะ มีโอกาสได้กลับมาคุยใหม่ กลับมาดิวใหม่ นะคะ แล้วคนใหม่คุณก็มีด้วย เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยจริงด้วยไพ่หมอขึ้นมาเช่นนี้นะ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ นะคะ เด็กถือดาบ เต็น แต่ตัวเรามูฟไปข้างหน้าแล้ว หมอมินว่าหมออ่านตามไพ่นะ มีคนเดิมๆวนกลับมา แต่ตัวเราอยากได้อะไรที่มันชัดเจน เราเริ่มปรับตัวได้ เริ่มมีความสุข บางคนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ถ้าคุณคิดว่า เรามีอะไรที่ไม่โอเคในความรู้สึกเรา เราก็จะเปลี่ยน หมอเชื่อเลยว่า The Sun ขึ้นนะคะ คุณสวยขึ้น คุณดูดีขึ้น ไม่ว่าจะเงิน ไม่ว่าจะงาน ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะเป็นที่จับจ้องดาวอาทิตย์เด่นนะคะ คนเดิมๆมาส่องคุณด้วยนะคะ คนเก่าๆเดิมๆอยากรู้อยากเห็นหมอมินว่าจะมีการทักทายกลับมาของคนเดิม แต่ตัวคุณมุกไปข้างหน้า เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เข้มแข็งมากกว่าเดิม คุณไม่อยากได้อะไรที่มันวังวนนะคะ วังวนที่มันเป็นเดอะมูนแล้วไม่ชัดเจน มันเศร้า มันทุกข์ คุณไม่อยากได้ ไม่มีใครอยากได้แล้วค่ะ หมอขอไพ่สรุปสุดท้ายเลยแนะนำธาตุลมดีกว่า เห็นไหมคะ คุณมีมาตรฐานของคุณ ความรักความสัมพันธ์ ความรักต้องแฟร์ ให้และได้รับพอๆกัน ไม่ว่าจะใครที่เข้ามา ไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ คนคนนี้เขาต้องพร้อมที่จะทำตามเงื่อนไขคุณหรือไม่ก็คือ ให้และได้รับพอๆกัน ความสัมพันธ์คุณจะไม่รีบร้อนนะคะ คุณดูนะไพ่ขยายเนี่ย คุณเห็นคนนี้เขาพิถีพิถันในการตอกเหรียญไหมคะ คำว่าค่อยศึกษากันไปหมอไม่ได้บอกว่า10วัน เดือนหนึ่งคุยกันครั้งหนึ่งมันไม่ใช่นะ3ปีแล้วหมอค่อยมาก ยังไม่ไปถึงไหนเลย มันไม่ใช่แล้วอันนั้นนะคะ มันไม่ชัดเจนแล้ว ทำในทุกวันคุณจะคุยกับใครได้ในทุกวัน แต่ต้องใช้เวลานิดนึง ดูคบหาดูใจศึกษาเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไง เขาชัดเจนกับเราไหม คุณจะเป็นอย่างนั้นนะคะ สเต็ปของความรัก คุณอยากได้อะไรที่เป็นอย่างนี้ คุณเลยเลือกทุกคนที่เข้ามา คัดสรรทุกอย่างที่เข้ามาต้องได้มาตรฐาน เหมือนที่คุณให้อ่ะ นะคะ ต้องแฟร์นะ เอาง่ายๆเลยนะ ขอไพ่อีกนะคะ ขอไพ่แนะนำ ต้องเปลี่ยนไปในทางใหม่ 6ถ้วย หมอว่ามีใครกลับมาที่ว่าจบ ยังไม่จบนะคะ บางคนวนเวียน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณอยากได้คือ คุณไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เนี่ย คุณชัดเจนละ 1ดาบ ใต้สำรับเนี่ยนะคะ เนี่ย 1ดาบ กับจัสติกนี่คือ ปักธงแล้ว ธงมีธงในใจ เข้ามาต้องชัดเจน ถ้าเหมือนเดิมในรูปแบบเดิมๆ คุณก็ไม่เอาคนเก่า การที่เขาเงียบนิ่งหายไปไม่ได้แปลว่าคุณตามหากระตือรือร้นนะ คุณก็เริ่มนิ่งแล้ว เงียบแล้ว เริ่มทบทวน เอ๊ะ เราให้เขาไปมากน้อยแค่ไหนในความรักความสัมพันธ์ ทำไมเขาไม่เคยเห็นค่าเราเลย ไม่เคยให้ความรักความเที่ยงธรรม ความยุติธรรมแฟร์ๆกับเราเลย มีแต่เราให้และรักเขาอยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ความรักมันไม่ได้ดั่งใจ มันน่าเบื่อ นะคะ เรารักเขามากกว่าเขารักเรานะคะ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณ ว่าคุณจะเอายังไงในความสัมพันธ์ แต่บางท่านมีคนใหม่เข้ามาแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุลม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิปนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ID Line นะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ค่าครูบางทีหมอก็ทิ้งไว้ด้วย แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะสวัสดีค่ะ